สวัสดีปีใหม่แล้ว
ในปีที่ผ่านมา ก็ได้มีผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินให้กับสภากาชาดเป็นจำนวนมากเพื่อ ให้สภากาชาดได้นำเงินนั้นไปช่วยเหลือผู้ประสบ ภัยพิบัติหรือตกทุกข์ได้ยาก รวมทั้งมีอาสาสมัครมาช่วยงานทำงานให้กับสภากาชาดอย่างเต็มกำลัง ขอบคุณบุคลากร ทุกท่านที่ได้กล่าวมาแล้วรวมทั้งบุคลากรของสภากาชาดไทยที่ได้อุทิศเวลาให้กับสภากาชาดอย่างเต็มกำลังขอให้บุญกุศลที่ทำไว้นี้ ส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป
สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน